ประชาสัมพันธ์จากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.วันนี้เข้าประชาสัมพันธ์ในเรื่องของสีบัตรเลือกตั้งในการที่จะใช้เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่ง ในการเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเขาก็จะ มีการเลือกโดยใช้บัตรเลือกตั้ง สอง ใบด้วยกัน และบัตรเลือกตั้ง สอง ใบเนี่ยก็จะมีสีแตกต่างกันนะครับคุณผู้ชม โดยบัตรที่ใช้ในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ บัตรเลือกตั้งที่เป็นการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง หรือสสเขตเนี่ยเขาจะใช้สีม่วง เพราะฉะนั้นเนี่ยสสเขตใช้สีม่วง ส่วนบัตรเลือกตั้งที่ใช้เลือก สสแบบบัญชีรายชื่อ หรือเลือกเลือกเราเราอาจจะเรียกแบบว่าพรรคการเมืองนะครับ อาจจะเรียกชื่อว่าเลือกแบบ เลือกพรรคเนี่ยเขาใช้สีเขียว นะครับ เพราะฉะนั้นสสเขตสีม่วง แบบบัญชีรายชื่อหรือพรรคการเมืองเนี่ยเขาใช้สีเขียว นะครับ แตกต่างกันนะครับ และในการทำเครื่องหมายเนี่ยเราจะต้องทำเครื่องหมายกากบาทได้เพียงใบละหนึ่งเครื่องหมายเท่านั้น นะครับ สสเขตก็ทำเครื่องหมายกากบาทได้หนึ่งเครื่องหมายเป็นสีม่วง แบบบัญชีรายชื่อก็ทำได้เครื่องหมายเดียว แต่เป็นบัตรสีเขียวนั่นเองนะครับ